คุยเล่าเมาท์ข้ามทวีป
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีสักครู่หนึ่งนะคะกำลังต่อสายคุณปู่นะคะเพื่อที่จะได้มาเล่าให้ฟังเพราะวันนี้วันหยุดไง
ค่ะ ค่ะใช่
อาจจะตื่นสายสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่า
อืมแล้วตอนนี้นี่ที่สหรัฐอเมริกานี่กี่โมงกันแล้ว
ถ้าเป็นที่แคลิฟอร์เนียหรือว่าที่ แอล เอ เนี่ยก็น่าจะประมาณเจ็ดโมงเช้า
เจ็ดโมงเช้ายังเช้าไปนะฮะแต่ถ้าเป็นที่เท็กซัสล่ะฮะ
ยังเช้าหน่อย ถ้าเป็นเท็กซัสก็จะประมาณสักเก้า
ห่างกันสักสองสามชั่วโมง
เก้าโมงแปดโมงเก้าโมงอะไรประมาณนั้น
เก้าโมงแปดโมงเก้าโมงนะฮะห่างกันสักสองชั่วโมงนะเท็กซัส
ใช่ อืม
นะคะ
พอพูดถึงเท็กซัสเนี่ยคุณบุรออน
ค่ะ
ในโลกโซเชียลที่ผ่านมาเนี่ยก็ก็จะส่งไลน์ต่อๆกันใช่ไหมคะว่าเท็กซัสนี่เขามีออกกฎหมายอนุญาตให้คนพกพาอาวุธปืนได้แล้วก็มีการลงรูปบอกโอ้โหเดี๋ยวนี้คน
ใช่อะ
พกปืนโชว์กันเข้าไปเดินในห้างสรรพสินค้าก็ก็พกปืนไปด้วยนะคะ
ยังคิดว่ามันเป็นภาพไงไม่ได้คิดว่ามันเป็นความจริงใช่ใช่
เออ ไม่คิดว่ามันจะเป็นความจริง ก็เลยแหม
ใช่ค่ะ
มีคุณผู้ฟังก็เอ่อทางเพื่อนๆก็บอกว่าอ่ะลองสอบถามไปที่เพราะว่าเราก็มีคุณมาริสาซึ่งอยู่ที่ดัลลัสเนี่ยค่ะ
อ๋อที่ที่เท็กซัสนะคะ
ก็เคยคุยในช่วงคุยเล่าเมาส์ข้ามทวีปแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเธอขออนุญาตเนื่องจากว่าเธอยุ่งมากต้องขายบ้านย้ายบ้านย้ายคฤหาสน์อะไรแบบนั้นนะคะก็ก็เลยก็เลยเราไม่ห่างหายไปนานแต่แต่พรุ่งนี้เธอจะเข้ามาคุยให้ฟังเพราะว่าถามไปทางไลน์เธอบอกว่าจริง
ค่ะ อืม อ๋อ <laughs> ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พกกันอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ธุรกิจขายปืนนี่แบบอู้ฟู่เลยอู้ฟู่เลยแล้วทุกคนก็พกปืนกันแบบโชว์กันแบบบอกว่าสภาพนี้เหมือน
อืม เฟื่องฟู นะ อืม
Wild Wild West เลยอะอะไรแบบนั้นนะ
อืมนะ
คะ
Wild Wild West นี่คือตะวันตกแดนเถื่อนนะฮะต้องต้องพูดอย่างนั้นสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ฟังเกิดทันนะ
ค่ะ อืม
ในยุคที่ เอ่อจอห์นเวน
ค่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาไว้เดี๋ยวคุยกันตอนนี้คุณปูมาแล้วนะคะในช่วงคุยเล่าเมาส์ข้ามทวีปสวัสดีคุณ
นะ ค่ะ
morning ค่ะคุณปูค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ Good morning ค่ะ
Good morning ค่ะ
ค่ะ <laughs> กำลังคุยนินทาว่าวันนี้วันหยุดก็เลยอาจจะตื่นสายหรือเปล่า
อ๋อโทรศัพท์อยู่อีกห้องหนึ่งค่ะ
อ๋อค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้เป็นวันหยุดใช่ไหมคะ Martin Luther King Junior Day ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ วันวันลูเทอร์คิงค่ะ
อืมค่ะก็เลยคุย
อืม ค่ะ
ก็
คุยกันว่าเอ๊ะความสำคัญของ Martin Luther King นี่คืออะไรยังไงอะค่ะ
โอ้เป็นคนที่เป็นคนที่เอ่อสำคัญคนหนึ่งนะคะของประวัติศาสตร์ของที่อเมริกาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อ Martin Luther King เนี่ยฮะเอ่อจูเนียร์นะคะเขามีความสำคัญอย่างไรกับคนอเมริกันคะ
จูเนียร์ค่ะ ค่ะก็คือประวัตินี่ก็มาจากสมัยช่วงที่อะไรนะคะเอ่อหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าห้าห้า นะคะ
ค่ะ
อืม
เอ่อก็เอ่อเป็นเป็น activist civil rights activist ก็คือเป็นคนที่จะเอ่อต่อสู้
ค่ะ อือฮึ
กับเพื่อความยุติธรรม
ค่ะ
อ่า
อืม
เกี่ยวให้ให้คนผิวสีอะนะคะ
ค่ะเป็นนักต่อสู้เพื่อ
ค่ะ
อ่า
สิทธินะขั้นพื้นฐานของประชาชนนะค่ะ
สิทธิใช่
อืมค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะก็
ก็เอ่อสำคัญสำคัญพอสมควร
อืม
ค่ะ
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 สิ่งที่เขาต่อสู้มายาวนานตลอดระยะเวลาจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ย
แล้วก็ อ่า ใช่ ใช่มัน มัน
เป็นผลไหมคะคุณปู
ทำไมนะคะ
มีมีเอ่อเป็นผลไหมคะว่าว่าเกิดความเท่าเทียมกันไม่มีการเหยียดผิว
มีค่ะ คือคือก็มีก็มีนะคะช่วงอ่าปีอะไรนะ อ่า หนึ่งเอ่อหนึ่งเก้าห้าห้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นช่วงที่เขาเขาจะเริ่มที่จะ อ่า เอ่อเดินขบวนกัน
อืม
เดินขบวนกันเอ่อหรือไม่ก็ protest นะคะประท้วง
ค่ะ
ค่ะ
อ่าประท้วงมันก็มีเกี่ยวกับคนที่ที่เขาเหยียดผีเอ่อเหยียดผิวกัน
ค่ะ
ค่ะ
เหยียดชังผิวคนดำ
อืมอ่าคือคือในปีในในอดีตเนี่ยก็คือคนดำเนี่ยจะมาใช้ของร่วมกับคนขาวไม่ได้เลย
เอ่อที่ไม่ให้ขึ้น ใช่
ใช่ไหมคะแม้กระทั่งขึ้นรถเมล์ก็ต้องขึ้นด้านหลังรถอย่างนั้นใช่ไหมคะหรือขึ้นไม่ได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขึ้นได้ไหมคะ
ใช่
ขึ้นได้แต่ต้องไปนั่งหลังรถ
เขาขึ้นแต่ก่อนนี่ก็คือใช่ขึ้นได้ก็คือต้องมีอ่ายังไงต้องไปนั่งคือคือแยกกันนะคะ
อืม
อืม
ค่ะแยกกันทีนี้ไอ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 ้อ่าปรากฏการณ์ตอนนั้นนะก็คือว่ามีโรซาพาร์ค
ค่ะ
ที่เขาเอ่อคือขึ้นขึ้นไปแล้วก็นั่งแล้วก็เอ่อเขาไม่ยอมลุกขึ้น
อ่า
เพราะว่าเอ่อมันก็เป็นที่ของเขาอะนะคะ
ค่ะ
ที่เขาควรที่จะนั่งอะ
อืม
พอเขาไม่ลุกขึ้นก็เอ่อมีการ เอ่อ แบบแบบเถียงกันหรือไม่ก็เอ่อนำเขา ไป เอ่อเข้าคุกนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าไม่ไม่ไม่
ไม่ยอมลุกให้คนขาวอ๋อค่ะอืม
คือไม่ไม่ทำตามกฎอะใช่ใช่ ก็เลยเริ่มที่จะเดินขบวนกันหนึ่งเก้าห้าห้า เสร็จแล้วหนึ่งเอ่ออีกมาอีกเอ่อหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหกศูนย์ ก็มันก็จะมีการเดินขบวนกันก็คือเอ่อ protest กันประท้วง
อืมค่ะ
อีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะทีนี้ก็คือเดินคือคือก็เดินประท้วงคือแบบคือมันยังไงอ่ะเขาจะต่อสู้แบบอ่าสันติอะค่ะคือไม่ non violence อะ
อืม ค่ะ
ไม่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 มีอาวุธไม่มีอะไรก็คือ แบบ peaceful อะค่ะ
ค่ะนะคะก็คือผู้นำก็คือ
ค่ะก็คือ
Martin Luther King Junior ใช่ไหมคะเป็นผู้นำในการ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
ในการเดินขบวนนะคะ
ใช่
ซึ่งก็จะเริ่มจากทางรัฐทางใต้ก่อนอย่างนั้นไหมคะ
ค่ะ
หรือว่าทาง
เออก็ก็ใช่เออมอนกอมรีค่ะมอนกอมรีใช่ที่อลาแบมาค่ะ
รัฐทางเหนือจอร์เจีย มองโกเมอรีค่ะ อืม
มอนกอมรี
อืม
ค่ะ
อลาบามาอลาบามาก็ค่อนข้างไปทางใต้
แต่ว่าอันที่อ่าเดินขบวนอันที่ยิ่งใหญ่ก็คือปีหนึ่งเก้า เอ่อหนึ่งเก้าหกสามค่ะไปถึงเอ่อวอชิงตันดีซีค่ะ
ค่ะ
อืม
อ๋อ
นะแล้วก็เอ่อมีการประกาศ
ใช่อันนั้นยิ่งใหญ่มากที่เขามีเอ่อ
มีเป็นการประกาศ
ที่ประกาศแบบเอ่ออะไรนะที่ speech ที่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 เขาพูด
ใช่
I have a dream อ่ะ
ค่ะ
อ่า
ใช่นะคะ
I have a dream
อันนั้น ค่ะ
เอ่อข้างหน้า
อ่า
เอ่อลานที่เป็นอะไรนะฮะที่ฉันเรียกว่า
ข้างหน้า
Memorial ของเอ่อ
Lincoln Lincoln Memorial ค่ะ
ลินคอล์นนะ Lincoln
อ่า
ค่ะ
Memorial ค่ะใช่
ลิงคอล์นค่ะ อืม
ใช่
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เอ่อเป็นการเหมือนกับประกาศเจตนารมณ์อันยิ่งใหญ่นะซึ่งปกติเอ๊ะดิฉันเคยเห็นมีคุณโอบามาพูดเมื่อปีที่แล้วไหมฮะตรงนี้
ใช่ ค่ะ
เออประโยคเดียวกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่
ใช่ไหมโอบามาเวลาเขาเมื่อเมื่อคราวที่แล้วที่เขาเอ่อ
ค่ะ ใช่
เอ่อเอ่อเข้ารับตำแหน่งในครั้งที่สองเนี่ยเขาก็พูดที่นี่เหมือนกันข้างหน้าหน้านี้เหมือนกันใช่ไหมฮะค่ะอ่า
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ใช่
ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็คือก็คือก็คือได้ได้ผลเหมือนกันนะคะเขาก็มีการเปลี่ยนแปลง เอ่ออะไรนะเอ่อเขามีเขาเรียกว่าอะไร Civil Rights Act นะคะ
ค่ะค่ะ
อืม
เอ่อเขาก็คือคือสามารถที่จะให้รัฐบาลนี่ก็อ่าเปลี่ยนได้จนช่วงที่เคนเนดีนะคะ
มี
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อ President Kennedy เข้ามาน่ะเอ่อช่วงนั้นแหละ ก็
อืม
อืม
คือเอ่อหนึ่งเก้าหกศูนย์มั้ง
ใช่ค่ะ
อืมก็คือให้หลัง
ที่ที่ที่คือเดินเดินการเดินการประท้วงของเขานี่ก็คือได้ผลนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
เขาใช้เวลาเดินไม่กี่ปีฮะประมาณสักสองปีเดินจากใต้ขึ้นไปเหนือ
ค่ะ ได้ผล
อืม
ใช่
อ่า
ใช่
อืม
ค่ะ
ใช่
อืม
เดินเดินกี่ไมล์นะคะอุ้ยนะยาว
สำคัญ โอ้โห
ไกลมาก
มันเป็นรัฐมันเป็นเออมันเป็น <laughs> รัฐต่อรัฐเลยใช่
รัฐต่อรัฐนะเดินแบบรัฐต่อรัฐ อ่า
โอ
แล้วก็มี
้
ใช่ค่ะ
คือ คือเขาอาจจะไม่ได้ไปเดินทุกรัฐนะแต่ว่าประชาชนชาวคนผิวดำเนี่ยคนผิวสีเนี่ยเขาก็จะเดินจากรัฐนี้ก็เดินรัฐนั้นก็เดินเดินกันไปเรื่อยๆเป็นทอดๆจนกระทั่งส่งพลังขึ้นไป
ค่ะ อืม ค่ะ เขาเขาบอกว่าเนี่ยเดินระยะทางกว่าหกล้านไมล์
ค่ะ
อย่างนั้นเลยไหมคะ
โอ้โหค่ะ
ก็เดินไปเดินมาไง
เดินเดินอยู่
ค่ะ
ใช่ไหมก็เดินก็คือเดินอยู่ทุกรัฐไง
เดินตลอดใช่ไหมคะ
เดินตลอดใช่
เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาอยู่
เออค่ะ
นะ
ค่ะ
นะคะก็
ค่ะ
ก็อย่างว่าแต่ก่อนเนี่ยนะคะมันไม่คือมันก็ไม่ไม่ไม่ ไม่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 ได้สะดวก
ไม่เหมือนสมัย
ถนน
อืม
นี้นะที่ที่เราเนี่ยสามารถที่จะติดต่อสื่อสารกันได้ง่ายๆโดยด้วยลัดนิ้วมือเดียวอย่างเช่นเราคุยกับคุณปูอย่างเงี้ยนะฮะ
หนทางอะไรนะคะ
อืม
เราไม่ต้องเดินกันเป็นเราเราไม่ต้องนั่งเรือบินด้วยเราไม่ต้องอะไรกันมากเลยเพียงแค่กดชึ่งเดียวเราก็ต่อกันติด
ใช่
อ๋อ
ถูกต้องค่ะใช่
นะ
นะคะแต่แต่การที่กำหนดให้เอ่อวัน
เออ
มาร์ตินลูเทอร์คิง
สัปดาห์ต้องบอกว่าวันจันทร์ที่สามของเดือนมกราคมเป็นวันหยุดแห่งชาติเนี่ยอันนี้ตั้งแต่สมัยไหนอะคะ สมัย
วันจันทร์ที่สาม
ใช่ไหมคะ
เออแต่จริงๆแล้วมันจะเป็นมันจะเป็นช่วงนี้นะคะเพราะว่าวันเอ่อวันเกิดของ Martin Luther King นี่ก็คือมกราวันที่สิบห้า
ค่ะ
ค่ะมกราวันที่สิบห้าก็คือ
อ๋อ
อืม
จะอันไหนที่ใกล้ที่สุดเอ่อช่วงนั้นใช่จะเป็นวันจันทร์ค่ะใช่
ค่ะ วันจันทร์ที่สาม
อ๋อ อ๋อจะเป็นวันจันทร์ที่ใกล้วันเกิดมาร์ตินลูเทอร์คิง
เออเอ่ออาจจะเป็นค่ะที่ใช่คืออาจจะว่าเอ่ออะไรนะวันที่สองวันจันทร์ของเดือนนะคะ
อ๋อ
อ๋ออาจจะสองหรือสามก็ได้ใช่
อืม
สองใช่
ไหมคะอืม
ใช่ใช่
อืม
แต่สำหรับปีนี้
แต่ส่วนมากจะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ
ค่ะ อ่าค่ะ
ประมาณนี้แหละ
ค่ะก็เลยปีนี้ก็เลยมาเป็นวันจันทร์ที่สิบแปดเพราะว่าใกล้กับ
อืม
ใช่
สิบห้ามากกว่าวันที่สิบเอ็ด ใช่ไหมคะอ่าค่ะ
ถูกต้องค่ะใช่ใช่
ค่ะอันนี้เห็นบอกว่าเป็นสมัยประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกนใช่ไหมคะเป็นคน
กำหนดขึ้น
ประกาศ อย่างเป็นทางการให้เป็นวันหยุด
เอ่ออันนี้เขาเริ่มมาเริ่มมาตั้งแต่ปีเดี๋ยวก่อน เอ่อ จำจำไม่ได้แล้วหนึ่งเก้า
ตั้งแต่จำความได้ก็มีวันหยุดวันวัน
วันนี้เลย
วัน Martin Luther King Junior ตลอดเลยใช่ไหมคะหรือว่ายังไงคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
ค่ะ
จะแสดงว่าคุณปู่
คือเขาก็ให้ความ
คุณปู่ยังอายุน้อยอยู่นะคะถ้าอย่าง
ใช่
ใช่
ก็ช่วงช่วงที่ช่วงที่เขาเดินขบวนกันปูก็สงสัยคงเกิดเกิดพอดีแล้วค่ะ
อ๋ออ๋อค่ะ
อ่า
อืม
ใช่แล้วก็เออทีนี้คือก็ทำคือคือมันก็เป็น
ค่ะ
holiday ที่ที่ใหญ่ก็คือแบงก์ก็หยุด
อืม
เอ่อแบงก์หยุด post office หยุด
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเป็น national holiday
ค่ะ
อ่า
หยุดทั้งประเทศใช่ไหมฮะ
ใช่
ค่ะ
หยุดหยุดทั้งสหรัฐอเมริกาไม่ใช่หยุดเฉพาะรัฐใดรัฐหนึ่ง
อืม
อืมเขามีการเฉลิมฉลองอะไรไหมคะมีกิจกรรมอะไรที่เป็นการรำลึกถึง
ใช่ทั้งประเทศ ก็จะมี
Martin Luther King
ก็เมืองเมืองใหญ่ๆเมืองใหญ่ๆนี่ก็จะมี parade ค่ะ
อ๋อมีพาเหรดค่ะ
อย่าง แอล เอ เนี่ยจะมี parade ค่ะ
เป็นลักษณะยังไงคะพาเหรดที่ว่าเนี่ย
ค่ะ parade ก็ parade ธรรมดานะคะที่ประมาณอ่าห้าไมล์หรือสิบไมล์หรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะของในตัวเมืองเนี่ย
ค่ะ อืม
คือที่นี่ก็ยังมีนะคะมีเอ่อ Martin Luther King Boulevard
อ๋อ
อื ม
มีถนนค่ะที่ใช้ให้ใช้ใช้ชื่อนี้ด้วย
อืม อืม อืม
อืม
ค่ะ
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 ก็ส่วนมากหลายๆเมืองก็จะมีจะมีชื่อนี้อ่ะจะมีชื่อนี้เป็นชื่อถนนหรือไม่ก็เอ่อโรงพยาบาลหรืออะไรจะใช้ชื่อนี้เหมือนกัน
อ๋อ อืม ค่ะแล้วพาเหรดเนี่ยก็มีการถ่ายทอดเนื้อหาเกี่ยวกับ
ค่ะ
การเรียกร้องของมาร์ตินลูเทอร์คิงไหมคะ
เออ ไม่มีค่ะก็คือเป็นพาเหรดสนุกสนานอย่างเดียวค่ะ
อ๋อ ค่ะอ๋อค่ะ
<laughs>
แล้วแล้วเอ่อค่ะ
คือ ปูก็ปูยังจำได้นะก็คือว่าอย่างสมัยที่เราเรียนหนังสืออยู่เนี่ยเราก็จะมีที่โรงเรียนเนี่ยเอ่อมันก็จะมีกลุ่มกลุ่มที่เป็นเอ่อผิวสีเนี่ยกลุ่มน้อย
ค่ะ อืม
แล้วคือมันยังไงอะมัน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 เหมือนกับรู้กันนะว่าว่าเขาก็ก็แยกอ่ะ คือเขาก็จะไม่ไม่รวมกับคนอื่นเขาก็จะไม่ไม่นั่นแต่พอหลังๆมาเนี่ย
อืม
เอ่อมาเรื่อยๆประมาณเจ็ดห้าเจ็ดหกเรื่อยอะไรเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือก็คือคือมันมันก็แบบเหมือนมันยังไงอะไรต่ออะไรมันก็ดีขึ้น
อ่า
คือเราก็เหมือนก็คล้ายๆว่าได้ได้ ได้อ่าสัมผัสเหมือนกัน
อืม
อ่าช่วงที่เราเรียนเรียนหนังสือตอนเด็กๆนะคะ
ค่ะตอนเด็กๆจะมีการแยกว่า
ที่ว่าที่ว่าใช่ที่ว่าคนผิวสีเขาก็
โรงเรียน เออ
อ่าเขาก็เขาก็
อยู่โรงเรียนของเขา
หาคือเขาเขาแยกออกไปกันใช่ไม่รวมกัน
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วแล้วเอ่อในเมืองเขาก็ยังอยู่เป็นโซนเป็นกลุ่มของเขาอย่างนั้นไหมคะปัจจุบันยังเป็นอย่างนั้นอยู่หรือเปล่า
ใช่ถูกต้อง เป็นอย่างนั้นอยู่ค่ะใช่
อ๋อค่ะก็คือไม่ไม่ไม่ค่อยมาปะปนกัน
คือมันมันก็มันก็มัน ค่ะมัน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 ก็เอ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ดีขึ้นน่ะนะคะหมายถึงว่าการการที่ที่อยู่ร่วมกันเนี่ย แต่ว่ายังไงมันคือเหมือนกับมันมันก็รู้อยู่ดีอะว่ายังยังมีการที่ที่รังเกียจอยู่
อืม
อืม
นิดนิด
ค่ะ
โดยเฉพาะรัฐทางใต้ใช่ไหมฮะแถวแถวแจ็กสันวิลหรืออะไรใช่ไหมฮะแคเซาท์แคโรไลนาอะไรแบบนี้ที่
เดียวนะคะ ทางใต้ใช่ ใช่ค่ะใช่ ใช่
โดยเฉพาะรัฐที่มี อืมนักการเมืองเป็นพรรครีพับลิกัน
ในอดีต
ค่ะ <laughs>
เนี่ยก็เรียกว่าขบวนการ
นะคะ
เค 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 ไอ้คูค้าขานก็ยังอยู่ใช่ไหมคะยังอยู่ใช่ไหมคะยัง
เค เคเคใช่ ใช่
ค่ะ
มีอืม
ยังอยู่ค่ะใต้นี่เขาเขาเขายังยัง
อืม
ยังมีอยู่ค่ะ
แรง
อืมนะ
อืม
ใช่แรงแรง
เออค่ะยังยังสนับสนุนแบบแบบลับๆกันอยู่อะไรแบบนั้น
นะ
ใช่ใช่มันก็มีอะเคสอยู่ทั่วไปละค่ะ
อืม ค่ะ
ที่ว่า
อืม
เอ่อคนที่ยังยังไม่เห็น ว่าว่ายังยังมีอย่างอันนี้อยู่
อืมแล้วแล้วจริงๆก็จะถูกหยิบเป็นประเด็นขึ้นมาเป็นระยะระยะเรื่องถ้าเผื่อมีการทำร้ายคนดำอะไรอย่างเงี้ยโดยโดยตำรวจ
ค่ะ ใช่
ผิวผิวขาวอย่างเงี้ยก็จะถูก
ผิวขาวใช่
ใช่ไหมคะถูกหยิบมาเป็นประเด็นแล้วก็จะมีการประท้วง
ใช่ค่ะ ใช่เดี๋ยวนี้ ค่ะ ใช่ช่วงเนี้ยช่วงนี้มันจะมีมันมันก็มานานแล้วล่ะเพราะว่า เอ่อตำรวจทำร้าย เอ่อ เอ่อคนผิวสีเนี่ยเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
และโดยใช้แบบรุนแรงนะคะ
ใช้ปืน
อืม
จนจนตายนะเออจนเสียชีวิตเนี่ยใช่
อืมค่ะเพราะฉะนั้นก็คือ
เขาก็ประท้วงกันอือฮะ
ค่ะเพราะฉะนั้นลึกๆเรื่องของการเหยียดผิวมันก็ยังคงอยู่ในสังคมอเมริกันอย่างนั้นนะคะ
มีค่ะมีบ้างมีมันมีมันมีแต่ทีนี้คือมันมันไม่น่าจะมีแล้วมันน่าจะหยุดไปตั้งนานแล้ว
<laughs> ค่ะ
อืม
แต่สำหรับMartin Luther King นี่ก็ก็เสียดายเพราะเพราะว่า เอ่อถูกยิงค่ะถูกยิงไปปีไหนอ่ะปีเอ่อหกหกแปดค่ะ
อืม อืม
ปีหกแปดได้เสียชีวิต
ค่ะ
มีมีคนผิวขาวเอ่อก็ไปยิงเขาเสียชีวิต
อ๋อ
นะก็
ค่ะ
ค่ะ
เป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้น
ไม่งั้นก็คงมีเออไม่งั้นคงมีบทบาทอะไรเยอะแยะเลยค่ะในในในประวัติของสหรัฐเนี่ย
อืม ค่ะแต่เขาก็โดนจำคุกด้วยใช่ไหมคะติดคุกถูกศาลตัดสินติดคุกถึงเท่าไหร่คะเก้าสิบเก้าปีใช่ไหมคะ
โดนค่ะใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
แต่เขาก็ได้ได้ออกมาเขาก็ไม่ได้ไม่ได้นั่นหรอกค่ะเพราะว่าเอ่อ คือคือก็คงก็คงไม่ได้ร้ายแรงอะไรก็คือมีคงมีการกลั่นกลั่นแกล้งกัน
อืม
หรือว่าเอ่อคือจะเอาเรื่องเขาให้ได้เนี่ย
ค่ะ
ค่ะแต่ยังไงเขาก็คือคือเขาก็ก็รุนแรงเหมือนกันนะ
นะคะ อืม
ที่สามารถที่จะประท้วงแล้วก็นำคนที่เอ่อไปเดินถึง รัฐต่อรัฐหรือไม่ก็เอ่อหนังหนังอันนั้นนะคะเซลมาน่ะ
ค่ะใช่
อ๋อใช่
เซลมาอ่า
ส่วนมากก็คือชื่อ
ใช่ รู้สึกจะจำได้ว่าเป็นวูปวูปปี้โกเบิร์ตใช่ไหมคะที่เป็นดาราเล่นเป็นเซลมาเออใช่ไหมใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจ
ใช่อันนั้นอ่า ใครนะคะ
วูปปี้โกเบิร์ตอะค่ะ ดารา
อ่าโอโอปราค่ะ
ผิวสี อ๋อโอปราโอปราวินฟรีอ๋อค่ะอืม
โอปราวินฟรี ใช่ ค่ะ
ค่ะ Martin Luther King นี่เขาได้รับ รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพด้วย
โนเบลค่ะ Nobel Peace Prize อ่าปีหกสี่ค่ะใช่
อืม ค่ะ นะคะก็ได้แล้วก็ได้รับยกย่องจากนิตยสารไทมส์เป็นบุรุษแห่งปี
ใช่ ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม
ใช่ โอ้แล้วแล้วเป็นคนที่เก่งคนหนึ่งนะคือเขาเขาเลื่อนชั้นนะ
ด้วย ค่ะ
อ่าชั้นเกรดเก้าแล้วก็เกรดสิบเอ็ด คือ คือเอ่ออายุยี่สิบห้าเนี่ยได้ได้ด็อกเตอเรตแล้วค่ะได้พี
อ๋อโอ้โหค่ะ
เอช ดีแล้วค่ะ เป็นอายุน้อยมากใช่
อืมไบรท์มาก
ยี่สิบห้าก็คือเป็นเป็นคนที่ที่ที่
ค่ะ
คือน่าทึ่งคนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ในประวัติศาสตร์
เป็นนักเทศน์ด้วยใช่ไหมคะ
นักเทศน์
เป็นพระนะเป็น
เป็นพระ
ค่ะเป็นแบปติส
Reverend
อืม
อ่า
ใช่
อืมแบปทิสต์
แบปติส pastor pastor
ใช่
อ๋อ <laughs> ค่ะนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็ Martin Luther King ก็ถูกยิงในวันที่ เก้า เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด
ใช่
ที่แอลาบามานะ
อืม
ค่ะ
คะ
อืม
แอตแลนตา
ค่ะมอนกอมรี
มอนโกเมอรี
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะมอนกอมรีอลาบามา
ค่ะ
ค่ะโดยคนผิวผิวขาวเป็นคนยิง
ผิวขาว
อืม
ฮะเจมส์เจมส์เอิร์ลเรย์
ค่ะ
ก็ดูดูดูประวัติอยู่เรื่อยนะคะบางทีเข้ามาในอะไรนะช่อง American History อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ก็ได้ดูน่าศึกษาเหมือนกันค่ะ
ค่ะ นะคะก็เลยถือว่าเป็นบุคคลสำคัญของอเมริกันนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
ซึ่งตอนนี้เห็นบอกว่ามีรูปปั้นนะไม่ใช่รูปปั้นสิรูปจำหลักหรือรูปสลักของ Martin Luther King นะที่ President โอบามาไปเปิด
ค่ะ
นะที่
อืม
ใช่
วอชิงตันนะคะเมื่อปี สองพันสิบเอ็ดนะ
โอ้เบอเริ่มเลยใช่
ค่ะ
ค่ะ เบอเริ่มเลย
ค่ะ
นี่ก็เป็น
อ่า ก็ก็น่าน่าให้
เอ่อ
recognition เขานะคะ
ค่ะ
ใช่
เพราะว่าเขาเป็นคนที่ทำให้แบบเป็นเป็นคนที่มีความพยายามที่จะทำให้คำว่าทาสเนี่ยหมดไปจากแผ่นดินอเมริกา
ให้เปลี่ยนแปลงใช่
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
การกดขี่หรือว่าการเหยียดหยามอย่างที่เห็นได้ชัดเป็นการแบ่งชนชั้น
อืม
นะเมื่อกี้นี้ที่พูดกันตั้งแต่ตอนต้นว่าไม่ให้นั่งรถคันเดียวกันนั่งคันเดียวกันก็ให้ไปอยู่
อ่า
ใช่
ข้างหลังอย่าขึ้นข้างหน้า
อ่าเข้าร้านอาหาร
นะ
อืม
ก็ไม่ได
ก็ไม่ได้ก็ต้องเป็นร้านของคุณอะไรอย่าง
้ค่ะ
ใช่
เงี้ยนะเพราะฉะนั้น
อืม
ใช่
เมื่อการต่อสู้วันนี้เนี่ยได้รับผลนั่นก็คือทำให้สังคมอเมริกันเนี่ย
ค่ะ
อืม
เอ่อในอย่างเป็นทางการที่ไม่ไม่
ยกไปอีกระดับหนึ่งใช่
นะขึ้นไปอีกนะแต่ว่าซึ่งขณะนี้
อืม
ค่ะ
เนี่ยเราบอกกับเมื่อกี้ก็พูดกันว่าในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยมันก็มีมั่งส่วนน้อย
ยังมีอยู่ค่ะ
ใช่ไหมที่ยังมีอยู่
ค่ะ
อืมและอย่างกรณีที่ประธานาธิบดี
โอบามาฮะ
โอบามาได้รับเลือกนี่ก็ถือว่าโอ้โหเป็นคนผิวสีคนแรกที่ได้
ใช่
รับเลือกเป็นประธานาธิบดีใช่
ใช่
อืมค่ะ
ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะโอ้ช่วงนั้นนี่แบบโอ้โห
อืม รอคอยมายาวนาน
แบบประเทศใช่ใช่ก็ก็ก็สมนะคะ
ค่ะ
อืม
แต่ตอนนี้ก็ก็ อะไรก็ไม่รู้ละวุ่นวายละ
อ่าแล้วเป็นยังไงแล้วเป็นยังไงบ้างฮะตอนนี้เอ่อดูท่าทางโดนัลด์ทรัมป์จะ
โอ้ย ก็เหมือนกับเหมือนธรรมดาถึงธรรมดาของการเมืองนะคะสาดกันไปสาดกันมา
มาไหมฮะ
<laughs>
เออบางทีก็ต้องปิดมันบอกมันรำคาญเหลือเกิน
เออ
บอกให้เลือกตั้งเร็วๆ
ตอนนี้ดุเดือด โอ้ดุเดือดนะคะจะเลือกตั้งเมื่อไหร่นะคะจะเลือกตั้งเมื่อไหร่คะ
ค่ะดูเดือดค่ะ เออ คิดว่า November ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ November
โอ้วัน
แต่ว่าแต่ว่าเขาก็ต้องก็ต้องอะไรนะ เออคือต้องผ่านอะไรอีกอีกเยอะแยะคือต้องม
ค่ะ
ต้องมีการเลือกตั้งแบบ primary แบบอะไรต่ออะไรแต่ตอนนี้ยังไม่มีตัวแทนของพรรคเลยว่าใคร
ี เอ่อคัดเลือกใช่
ยัง
จะอ่าเข้ามาถูกไหมฮะตอนนี้ก็
ใช่ ยังไม่มีค่ะยังไม่ได้เลือกตัวแทน
อ่า
ตอนนี้ก็แค่เลือกตัวแทนนี่ก็สาดกันชนิดว่าเลอะทั้งตัว
ของพรรคใช่ โอ้ย
<laughs> กว่าจะกว่าจะ
ยิ่งกว่าน้ำเน่า
ใช่กว่าจะ
ยิ่งกว่าน้ำเน่าอีก
กว่าจะเค้นกันออกมาได้เป็นตัวแทนของพรรคแล้วค่อยมาชิงกันอีกนะคะ <laughs> ค่ะ
ใช่
ก็คงต้องติดตามแล้วก็เดี๋ยวคงต้องรบกวนคุณ
นะ
ค่ะ
ปูมาเล่าความคืบหน้าให้ฟังเป็นระยะระยะด้วยนะคะ
โอ้ได้เลยค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
ค่ะเอ๊ะวัน
ค่ะ
ค่ะ
นี้เขาช้อปปิ้งกันสนั่นไหมคะวัน
อ๋อไม่มีค่ะไม่มีไม่มีช้อปปิ้งก็ถือเอ่อ
วันหยุดไม่มีไม่มีนะคะอืม
President Day ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
President Day คิดว่าอาจจะเป็นเอ่ออาจจะเป็นเดือนหน้า
อืม
อืม
เอ่อกุมภาค่ะอันนั้นอ่ะ
อืม
President Day มันก็จะมีเซลล์มีอะไร
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ใช่
นะคะ
โอเค
ก็ยังไง
แต่อันนี้ก็มีมี parade แล้วก็ข่าวคราวแล้วก็จะมีเอ่อต่างเมืองเมืองใหญ่ๆน่ะ
ค่ะ
ก็จะมีจะมีงานอะไรพิเศษอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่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 เอ่อในในกรณีของของเอ่อทางนั้นก็คือไม่ได้มียิ่งใหญ่อะไรแต่ว่ารู้ว่าว่าเป็นวันหยุดแล้วก็ทุกคนก็เอ่อได้ไปเที่ยวได้ไปอะไรกันค่ะ
อืม อืม
อืม
พักผ่อน
ค่ะ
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 นะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณมากรบกวนเวลาพักผ่อนของคุณปูนะคะ
ค่ะยินดีค่ะยินดี
<laughs> เป็นวันหยุดนะคะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสวัส
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะก็เป็นเรื่องราวคุยเล่าเมาส์ข้ามทวีปในค่ำคืนนี้ค่ะ
คุยเล่าเม้าท์ข้ามทวีป